ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 2109 อีก 23 กิโลเมตร
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงอำเภอโนนสังนะคะ จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ เราไปส่งมอบรถพร้อมๆกันดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับขวัญข้าวช่องโปรโมชั่นฟอร์ดป้ายแดงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ ขวัญจะพาทุกๆท่านนะคะ มาส่งมอบรถเอเวอเรสต์สวยๆ ด้านหลังขวัญคันนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะก็เป็นรุ่นไทเทเนียมสปอร์ตนั่นเองค่ะ ราคารถก็ไม่แพงเลยนะคะ ราคารถจะอยู่ที่ 1,429,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษให้กับคุณลูกค้านะคะ ดอกเบี้ย 0.99% ต่อปีนะคะ หรือชุดแต่งสวยๆแบบนี้นะคะ ขวัญก็ จัดให้คุณลูกค้าเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe ช่องโปรโมชั่นฟอร์ดป้ายแดงของขวัญด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรถพร้อมๆกันดีกว่านะคะ คันนี้นะคะก็เป็น New Model ปี 2021 นะคะ จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2,000 ซีซีค่ะ ให้แรงม้าสูงสุดถึง 180 แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ คันนี้นะคะเราสามารถลุยน้ำได้สูงสุดถึง 80 เซนติเมตรค่ะ และประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 14 กิโลลิตรเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของชุดแต่งนะคะ ขวัญก็เปลี่ยนกระจังหน้าให้นะคะ เป็นกระจังหน้าแรปเตอร์ค่ะ มีตัวอักษร FORD นะคะ สีดำ ช่วยทำให้รถดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ และก็มีตัวอักษรอะคริลิกที่ฝากระโปรงหน้านะคะ ตัวอักษรอะคริลิกตัวนี้นะคะ ก็แต่งมาให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดลงมานะคะในส่วนของกันชนหน้านะคะของตัว Everest Sport นะคะคันนี้นะคะ เราก็ทำสีมาให้จากโรงงานเป็นสีดำเงาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ และในส่วนของไฟหน้านะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นไฟหน้า Bi LED ค่ะ ช่วยให้เรามีวิสัยทัศน์ในการมองเห็นนะคะ ในเวลากลางคืนได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ แล้วก็ขวัญก็ใส่เป็นครอบไฟหน้าให้นะคะ เพื่อช่วยให้ไฟหน้าของเราดูสวยงาม แล้วก็โดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ดูด้านหน้ากันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อเลยดีกว่านะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะตัวนี้นะคะ ขวัญก็ใส่เป็น ซุ้มล้อขนาด 3 นิ้วแบบสลิมนะคะ ตัวนี้เราจะไม่มีการเจาะตัวรถนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าตัวรถของเราจะเป็นรอยเลยนะคะ และก็เพิ่มความเป็นออฟโรดให้กับตัวสปอร์ตคันนี้นะคะ ด้วยการเปลี่ยนล้อแม็กขอบ 20 ให้นะคะ ตัวนี้นะคะขวัญก็ใส่คู่ให้กับยางมอนเตอร์ค่ะ ซีรีส์ยางนะคะ ก็คือ 265 50 นั่นเองค่ะ ยางตัวนี้นะคะก็เหมาะสำหรับขับรถ ในทางเรียบและทางขรุขระนะคะ ดอกยางสวยงามและก็เกาะถนนดีเยี่ยมเลยนะคะ ถัดมานะคะในส่วนของครอบแก้มค่ะ ตัวสปอร์ตของเรานะคะ ก็เดิมจะเป็นสีดำเงาขวัญก็ใส่ครอบให้เป็นสีดำด้านนะคะ เพื่อให้ match กับชุดแต่งของเรานั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ เบ้ารองมือเปิดนะคะ พร้อมกับมือจับสีดำด้านนะคะ ตัวนี้เราก็ใส่ให้เพื่อให้ตัวรถดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยไม่ให้รถเราเป็นรอยขณะที่เราเปิดรถด้วยนะคะ ถัดขึ้นมานะคะ ตัวนี้จะเป็นกันสาดข้างนะคะ ช่วยไม่ให้น้ำกระเด็นเข้าตัวรถนั่นเองค่ะ ถัดขึ้นมานะคะ ในส่วนของด้านบนนะคะ ตัว Everest Sport ของเรานะคะ ก็จะมาพร้อมกับราวหลังคานะคะ ตัวนี้จะมีให้มาจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เลยค่ะ ขวัญ เพิ่มความสวยงามแล้วก็ดุดันให้กับตัว Everest Sport คันนี้นะคะ ด้วยการแรปหลังคานะคะ สีดำด้านให้ครึ่งคันเลยค่ะ ถัดลงมานะคะ ตัวนี้นะคะครอบฝาถังนะคะ สีดำด้านค่ะ ตัวนี้นะคะก็ ขวัญก็ใส่ให้เพิ่มความสวยงามแล้วก็ให้แมทกับชุดแต่งของเรานั่นเองค่ะ ถัดมาในส่วนของด้านท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านท้ายขวัญก็ใส่เป็นครอบไฟท้ายให้นะคะ สีดำด้านให้ค่ะ เพื่อให้ไฟท้ายของเราดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เพิ่มความสวยงามค่ะ ด้วยการใส่คาดหลังแบบมีไฟเบรกนะคะ เดี๋ยวขวัญเปิดไฟให้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะ ไฟเบรกของเรานะคะ จะทำงานก็ต่อเมื่อเราเหยียบเบรกนะคะ ตัวคาดหลังอะค่ะ ก็จะมีไฟขึ้นสวยงามมากเลยใช่ไหมคะ และถัดมาค่ะ ตัวนี้นะคะ อุปกรณ์ตัวนี้นะคะ ก็ช่วยให้เราสะดวกสบายนะคะ ในการใช้งานนะคะ ตัวนี้ขวัญชอบมากเลยค่ะ เวลาไปช้อปปิ้งนะคะ หรือว่าซื้อของเยอะๆนะคะ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบ hands-free นะคะทำงานด้วยการที่เรานะคะ เตะเข้าไปตรงๆนะคะ แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ฝาท้ายของเรานะคะก็จะเปิดโดยอัตโนมัติเลยนะคะ เห็นไหมคะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับเราในการใช้งานด้วยนะคะ และตัวนี้ค่ะด้านท้ายของเรานะคะ ตัวนี้อุปกรณ์ทุกอย่างนะคะที่ขวัญเปลี่ยนค่ะขวัญก็ใส่คืนให้เลยนะคะ แล้วก็ด้านท้ายตรงนี้นะคะเบาะแถว3ของเรานะคะก็สามารถพับได้ถึง 90 องศาเลยค่ะ แล้วก็สะดวกสบายด้วยนะคะเพียงแค่เดี๋ยวขวัญเอานี้ออกก่อน เพียงแค่ดึงด้านท้ายตรงนี้นะคะ เบาะเราก็สามารถพับได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะแล้วก็ในส่วนของตัว Everest Sport ของเรานะคะยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังค่ะมากถึง 4 จุดเลยนะคะช่วยเราขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวขวัญปิดฝาท้ายก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะก็ยังป้องกันการหนีบด้วยนะคะฝาท้ายของเราเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่านะคะว่าภายในของเจ้าตัว Everest Sport ของเรานะคะดูสวยงามแล้วก็หรูหราขนาดไหนนะคะมาเลยค่ะ ในส่วนของภายในนะคะของเจ้าตัว Everest Sport ของเรานะคะตัวนี้นะคะเราก็เป็น เบาะหนังนะคะเดินด้ายสีฟ้าค่ะสวยๆเลยนะคะแล้วก็มีตัวปั๊มคำว่าสปอร์ตนะคะอยู่ที่พนักพิงด้วยนะคะตัวนี้ก็เพิ่มความสวยงามให้กับเบาะหนังของเรานั่นเองค่ะและตัวนี้นะคะในส่วนของคอนโซลหน้า และพวงมาลัยนะคะเราก็หุ้มหนังเดินด้ายสีฟ้ามาให้ด้วยนะคะเพิ่มความสปอร์ตของเราให้ดูหรูหรามีระดับมากยิ่งขึ้นนะคะตัวนี้นะคะเราก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะน้ำหนักเบาค่ะช่วยผ่อนแรงนะคะเราก็ขับสะดวกสบายมากเลยนะคะคันนี้ถัดมาตัวนี้นะคะจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดค่ะแบบก้าวกระโดดเลยนะคะทำให้คุณลูกค้าเข้าเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลนะคะแล้วก็มีอัตราการเร่งดีมากเลยนะคะ ถัดมานะคะในตัวนี้นะคะก็จะเป็นหน้าจอ ตัวซิงค์3นะคะกว้างถึง 8 นิ้วเลยทีเดียวค่ะตัวนี้นะคะก็จะมี Navigator มาให้จากโรงงานด้วยนะคะแล้วก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto ค่ะ มาพร้อมกับระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะคะให้เราเกิดอุบัติเหตุด้วยนะคะ ภายในของเราในส่วนของด้านหน้านะคะก็หรูหราแบบมีระดับนะคะเดี๋ยวเราไปดูแถว 2 กันดีกว่าค่ะว่าจะหรูหราขนาดไหนนะคะนั่งสำหรับผู้โดยสารแถวที่2นะคะตัวนี้นะคะก็เพิ่มความสะดวกสบายค่ะด้วยการมี ที่พักแขนนะคะด้านข้างนะคะเดี๋ยวขวัญขออนุญาตนิดนึงนะคะ เนี่ยนะตัวนี้นะคะเราก็มีมือจับให้นะคะขณะที่เราขึ้นรถค่ะเพราะฉะนั้นหรูหราไม่พอก็ยังเพิ่มความสะดวกสบายด้วยนะคะเห็นไหมคะดูดีมีสไตล์ค่ะ และตัวนี้นะคะ ยังมีที่ ใส่แก้วน้ำด้วยนะคะ แบบอารมณ์แบบว่า นั่งรถไปดูข้างทางไปจิบกาแฟชิลๆไปเลยนะคะ ค่ะ นี่นะคะเราก็สามารถ ปรับแอร์ได้นะคะ ปรับพัดลมแอร์ได้นะคะ จากด้านหลังด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีตัวต่อไฟค่ะตัว 12 โวลต์นะคะ เท่ากับไฟบ้านของเราเลยนะคะ ตัวนี้ก็สามารถชาร์จ iPad นะคะ หรือว่าโน้ตบุ๊กได้เลยนะคะ เห็นไหมคะสะดวกสบายมาก แล้วก็ในส่วนของแอร์หลังนะคะ เราก็มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ ด้านบนนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงค่ะ Everest Sport ของเรานะคะ รับรองค่ะ ความเย็นทั่วถึงทั้งคันรถแน่นอนนะคะ เย็นฉ่ำแน่นอนค่ะ รถ Everest Sport ของเรานะคะ สามารถนั่งได้สูงสุดถึง 7 ที่นั่งเลยนะคะ และก็ยังสามารถบรรทุกของได้เยอะด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น อเนกประสงค์จริงๆค่ะ Everest Sport ของเรานะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ดูรอบๆตัวรถดูภายในรถกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปส่งมอบรถสวยๆคันนี้ให้กับคุณลูกค้าดีกว่านะคะ เราไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ไว้ในรถเฉยๆ โอเค อ่ะสตาร์ทเลยจ้ะ
กดปุ่มไหน
เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทตรงนี้โอเค
อ๋อนี่ใช่ไหม แล้วก็ปล่อย
ใช่ ตัวนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเวลากลางคืนใช่ไหมคะ เราขับไปเนี่ยไฟจะติด หรือว่าเราลงลานจอดรถเงี้ย ถ้าแสงมันไม่พอเงี้ยค่ะมันก็ปิดเลย ตรงนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำนะคะ
มันจะปิดอัตโนมัติเหรอคะ
ใช่ มันจะเพราะว่าเราตั้งเป็นออโต้ไปแล้ว แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลังคือทำงานอัตโนมัติอยู่แล้วค่ะ นี่ก็ระบบเนี่ยเราสามารถปิดตรงนี้ได้ที่พี่บอก ตรงนี้ได้ใช้เท้าเตะก็ได้เดี๋ยวลองใช้เท้าเตะอีกที แล้วก็มีกล้องถอยตรงนี้